รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ บริษัทวัฏฏะคลาสสิฟายจำกัด เสนอรายการ คนไทยหายจน
คิดทันข่าว รู้ทันคน ไม่อับจนสติปัญญา คนไทยหายจน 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 คนไทย หายจน
คนไทยหายจน ช่วง โลกวันนี้มีอะไร สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน เปิดโลกความคิดใช้ชีวิตทันโลก
คนไทยหายจนช่วง โลกวันนี้มีประเด็น พบกับแขกรับเชิญพริตตี้สาวสวย นุกณัชยาอมรฤกษ์ดี ที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เรียนไป ทำงานไป
สมมุติว่าข้าวมันไก่ของพี่ราคาประมาณร้อยยี่สิบ
อ่า
พี่จะซื้อไหมคะ
ไม่
คนขายสักคนหนึ่งหน้าตาดียืนขายอยู่ พี่ก็ต้องอยากเข้าไปดูละว่าข้าวมันไก่ร้อยยี่สิบมีอะไรบ้าง
อ่า อ่า
และอดีตพริตตี้รุ่นบุกเบิกของเมืองไทย คุณแจมสุทธิกัญญาไทยเพชร ที่เริ่มต้นงานจากโตโยต้าพริตตี้รุ่นแรก
แล้วก็
ทำไมเขาถึงคิดว่าต้องเอาผู้หญิงมาอธิบายเรื่องยากๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ผู้ชายสนใจ
ถ้ามีผู้ชายพูดคุณอยากฟังไหมล่ะคะ
และช่วง โลกวันนี้มีไอเดีย พบกับไอเดียดีๆ เรื่องการศึกษาต่อในต่างประเทศ หาโอกาสดีๆ ให้กับตนเองด้วยทุนเรียนฟรี เรียนต่อที่ประเทศอเมริกา ตบท้ายด้วยช่วง โลกวันนี้มีธรรมะ รับฟังธรรมะที่ให้คติสอนใจจากพระพยอมกัลยาโน
คนบางคนเนี่ยใช้คุณค่าของเงินทำลายคุณค่าชีวิต มันต้องใช้คุณค่าของเงินส่งเสริมคุณงามความดีให้กับชีวิต
คนไทย หายจน
เข้มข้นแค่ไหนวัดไม่ได้ด้วยขนาด ขนาดเล็กแต่เข้ม มากกว่าได้ข่าว คือได้คิด โลกวันนี้ฉบับดิจิตอลรายวัน อ่านได้แล้ววันนี้ ทั่วไทย ทั่วโลก โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อดทนสู้อย่ายอมแพ้ แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขสเพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย
อดทนสู้อย่ายอมแพ้ แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน วันวานผ่านพ้นทุกระทมเท่าไร ให้มันเลยผ่านไปแล้วกัน วันนี้วันใหม่ วันนี้เริ่มใหม่ ก้าวไปสู่จุดหมายด้วยใจมัน วัฏฏะสร้างสรรค์ สร้างฝันให้เป็นจริง คนไทยหายจน
โลกวันนี้มีประเด็น ช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย นิตยสารโลกวันนี้วันศุกร์ไม่หลงกระแส เสนอแต่ความจริง
เฮฮาการ์ตูนคนทนหายใจ
เปลี่ยนไปเปลี่ยน
ไปไหนมาพ่อลูกมีความสุขจริงๆ
ไปเที่ยวงานมอเตอร์โชว์เอ็กซ์โปกับพ่อมาครับ
มีรถอะไรน่าสนใจบ้างล่ะจ๊ะ
เพียบเลยครับแม่
จริงเหรอพ่อ มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้างล่ะเผื่อจะได้เปลี่ยนรถคันใหม่กับเขาบ้าง
อุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดโฉมใหม่ทั้งนั้นจำไม่หวาดไม่ไหวหรอก
ใช่ครับจำไม่หวาดไม่ไหวอ่ะพ่อเลยต้องถ่ายรูปใส่มือถือเต็มไปหมดเลย
ไหนๆเอามาดูหน่อยสิว่ามีรถอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้เลยครับแม่
ไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องดูหรอก
โอ้ โห ขาว สวย อุ้ยหมวย อืมเอิมไหนรถมีแต่พริตตี้ทั้งนั้นเลยนะไอ้แก่ นี่เนี่ยรถขาวรถสวยรถหมวยรถเอิม
อาจารย์พิชญ์อะไรอยู่ครับ
ผมเนี่ยดูรถอยู่
รถจริงหรือเปล่าไหนดูซิ น้องนุกสาวน่ารักผสมเซ็กซี่
อ้าวเขาบอกว่า
อ้าวเป็นหนังสืออะไรเนี่ย
หนังสืออะไรเนี่ยเขาว่า
อ๋อพริตตี้รถยนต์
พิ คือเขาเป็นของคู่กันไงพริตตี้กับรถรถกับพริตตี้เนี่ยเรารู้จักกันมานานแล้ว
ครับ อ่า
นะครับ
แล้วก็น่าสนใจนะฮะ
ครับ
ก็อย่าดูหนังสือเลยวันนี้เนี่ย
ได้ดู
เราไปสนทนากับพริตตี้วันนี้
ตัวเป็นๆนะครับไม่ต้องดูของแห้งแล้ว
ครับ ครับแล้วก็สนทนากับคนนี้ด้วยนะฮะ
นะครับ ครับ
ฮะน้องนุกนะครับคุณณัชยา
น้องนก อมรฤกษ์ดี
นะฮะ ครับ
นะครับแล้วเราก็จะมีพริตตี้รุ่นแรกด้วย
ครับ
นะครับซึ่งประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน
ครับแล้วก็การตลาดเนื้อหาการตลาดเล็กๆน้อยๆที่ได้จากพริตตี้ของทั้งสองช่วงวันนี้นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าพริตตี้มีอะไรดีกว่าความสวยงาม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีมุมแง่มุมเยอะแยะให้เราศึกษา
ครับผม
ครับ
การต่อสู้แข่งขันด้านการตลาดของสินค้าต่างๆในปัจจุบันจำเป็นจะต้องมีกลยุทธ์หรือว่ากลวิธีต่างๆในการขายสินค้าความสวยความงามความน่ารักของหญิงสาวบวกกับความสามารถเป็นอีกวิธีที่มักถูกนำมาใช้เพื่อเป็นตัวช่วยส่งเสริมด้านการตลาด คำว่า Pretty ใช้เรียกแทนหญิงสาวที่เข้ามาทำหน้าที่นี้ โดยแขกรับเชิญสองท่านในวันนี้คุณนุกณัชยาอมรฤกษ์ดีพริตตี้สาวสวยมากด้วยความสามารถจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตการทำงานของพริตตี้ในปัจจุบัน และอดีตพริตตี้คุณแจมสุทธิกัญญาไทยเพชรที่เคยเป็นโตโยต้าพริตตี้รุ่นแรกที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานรั้งตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของค่ายรถยนต์สุดหรู
นะครับน้องนกนิยามตัวเองยังไงพริตตี้ เป็นอาชีพไหมหรือว่า
เป็นอาชีพค่ะ
เป็นอาชีพเลยหรือว่านานๆเป็นทีหรือว่าทุกวัน
เหมือนเหมือนป่วย
เหมือนเป็นนางงามรับรับตำแหน่งหนึ่งปีอะไรอย่างนี้ไหม
ฮะแต่แล้วรักษาหายไหม
ไม่ไม่ไม่ รักษาอยากหายก็ได้ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยอยากรักษาเท่าไหร่
ครับ คุณสมบัติของการเป็นพริตตี้คืออะไร
อย่างแรกเลยหน้าตาดี
อย่ามองพี่นาน
ต้อง
ใจ
ต้องหน้าตาดี
หน้าตาดีด้วยฮะ
พี่
ก่อนก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราอยากได้สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีใครสักคนที่แบบหน้าตาดีถ้าหน้าตาไม่ดีเขาก็ไม่ดึงดูดแล้วใช่ไหมคะอย่างแรกต้องหน้าตาดีก่อนพอหน้าตาดีแล้วว่าไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวต้องสมองมีด้วย
ครับ
คือเวลาพี่ไปซื้อข้าวมันไก่กินเนี่ยพี่ไม่เคยสนใจว่า คนขายหน้าตาดีหรือเปล่ามันต้องเป็นสินค้าอะไร
คือสมมุติว่าข้าวมันไก่ของพี่ราคาประมาณร้อยยี่สิบ
อ่า
พี่จะซื้อไหมคะ
ไม่
แล้วเกิดมีคนสักคนขายสักคนหนึ่งหน้าตาดียืนขายอยู่ซึ่งจริงๆเขาเป็นคนขายหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ก็ต้องอยากเข้าไปดูละว่าข้าวมันไก่ร้อยยี่สิบมีอะไรบ้าง
อ่า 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 อ่า
คือปะโทแล้วไปที่เปรียบเทียบพริตตี้ข้าวมันไก่ซึ่งผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
เอาอย่างนี้
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสินค้ายานยนต์อิเล็กทรอนิกส์
อ่ะส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรบ้างจริงๆก็ทำทุกอย่างตั้งแต่ใหญ่ๆพวกรถยนต์
อ่า
ไปจนถึงเล็กๆยันมือถือโทรศัพท์มือถือ
อ่า อืม
อะไรประมาณนี้
ทีนี้อันนี้คือมันเป็นต้องเป็นสินค้าที่ผู้ชายซื้อ
ครับและไร
ไม่จำเป็น
โดยไม่ลังเลเอ่อสมมติว่าจะมีสินค้าชิ้นหนึ่งสนใจจะให้หนูเนี่ยไปไปไปเป็นพริตตี้เนี่ยกระบวนการมันเริ่มยังไงหนูจะไปได้ข้อมูลมายังไงหนู
ค่ะ จ้ะ
ครับ
ต้องไปฝึกยังไงอบรมยังไงทำยังไงบ้าง
ต้องอบรมไหม เหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาจะมีการ train ก่อนต้อง train ว่ารถมีรถในรถเนี้ยมียี่ห้อเนี้ยมีรุ่นอะไรบ้างนอกจากรุ่นอะไรบ้างเขาต้อง train ไปถึงขั้นแบบมันไม่ใช่ train ว่ารถเปรียบเทียบกับคู่แข่งเป็นยังไง รถรุ่นอะไรบ้างแล้วเราต้องรู้ด้วยว่ารถเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเวลาถ้ามีคนมาถามเกี่ยวกับรถ เราต้องตอบได้ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะตอบได้ให้ครบทุกคำถาม
แต่สินค้าที่เข้ามาเจอกับเราเนี่ยที่เราไปรับงานเนี่ยก็ดูมีหลายแบบแปลว่าเราก็ต้องมีความรู้เรื่องสินค้าอื่นๆอยู่พอสมควรคือต้องมีต้นทุนทางความรู้อยู่แล้ว
อืม ใช่
เอ่ออันนี้อันนี้มาจากไหนฮะ
ทุกวันนี้มันเหมือนเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วค่ะรถเราก็ขับมือถือเอ้ยอยากอัปเดตอยากเปลี่ยนเครื่องเรา
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะคือสินค้านั้นก็อยู่ในไลฟ์สไตล์เราอยู่แล้วอยู่ในความสนใจเราอยู่แล้ว
ก็สามารถรู้ได้อยู่แล้ว ใช่
เอ่อนุกมีมุมมองยังไงกับเรื่องศัลยกรรมครับ
ก็จริงๆถ้าเรื่องศัลยกรรมไม่ต้องเป็นพริตตี้เขาก็ศัลยกรรมกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็แต่ว่าเผอิญว่าในอาชีพพริตตี้
อืมใช่ ครับ ครับ
ต้องสวยดูดี
ครับ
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 ถ้าเกิดต้องสวยดูดีถ้าเกิดคุณไม่สวยคุณและคุณไปทำศัลยกรรมมาแล้วคุณสวยได้เออคุณก็คุณก็ทำของคุณมันก็ up to you อะค่ะแล้วแต่คุณเลยทำมาแล้วคุณได้ประโยชน์
คือ คือลำพังการแต่งหน้าแต่งตัวนี่ไม่ได้ช่วยให้สวยพอแล้วเหรอครับ
ช่วยนะ
ครับ
ช่วยเยอะนะคะอย่างถ้านุกไม่แต่งหน้าไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวนุกออกไปข้างนอกปกติถ้าเกิดอยู่บ้านไม่แต่งหน้าเวลาไปไหนใส่แว่นอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็ก็เป็นป้าป้าซิมซิมคนหนึ่งเดินตลาดได้
ครับ
ครับ
ทีนี้มันมันมีลักษณะความสวยแบบพริตตี้ไหมพริตตี้เนี่ยอะไรคือจุดที่โดดเด่นที่สุด
<laughs> มี จุดที่โดดเด่นที่สุดพริตตี้ส่วนใหญ่จะชอบแบบ
ครับ
big eye ใส่เลนส์ big eye แล้วก็ขนตาหนา
อ่า
ซึ่งนางแบบไม่มีเหรอฮะ
ๆซึ่งนางแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ
รูปร่างเป็นยังไง
รูปร่างเหรอคะจริงๆพริตตี้จะ
ต้องแบบอวบใหญ่ไหมหรือว่าต้องพอดีพอดีหรือว่าต้องผอมเพรียว
no
หรือหรือหรือแล้วแต่สินค้าด้วย
แล้วแต่สินค้าแต่ว่าในในยุคนี้นะนุกว่าพริตตี้จะเน้นแบบตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะ